ตอนนี้ก็จะเริ่มตัดหญ้าแล้วนะครับทุกคน เริ่มตัดหญ้าลงไป ตัดไปเรื่อยๆ นะฮะตอนนี้ โอ้ เครื่องมีปัญหานิดหน่อยนะฮะ เครื่องมันก่อน นี่นะครับทุกคน เป็นพื้นที่นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ นี่ก็เป็นสวนมะม่วงนะฮะทุกคน นี่คนนี้ก็เป็นลุงอีกคนหนึ่งที่อยู่บ้านนี้นะฮะ นี่เป็นรุ่นน้องป้อเลี้ยงนะฮะ ช่วยกันทำงานนะฮะ นี่ช่วยกันตัดหญ้า วันนี้ก็ช่วงบ่ายนี้ก็มีสามสี่เครื่อง ช่วยกันตัดนะฮะ
ตอนเช้านี่มีสามเครื่อง
ตอนเช้านี่ก็ตัดแค่สามคน ช่วงบ่ายนี่สี่คนนะฮะ ก็ดีหน่อย นี่นะฮะ มะม่วงสวยงามเลยทีเดียวนะฮะทุกคน นี่ ใช้ได้เลยนะฮะ สวยงามมากเลยนะฮะทุกคน นี่มะม่วงนะฮะ อย่างสวย นี่ป้อเลี้ยงว่ามันเป็นต้นโอทูเหรอลุง มะม่วงโอทูนะฮะทุกคน ลูกหนึ่งประมาณ 2-3 กิโลเลยนะฮะทุกคน นี่ครับ O2 นะครับผมก็ไม่เคยเห็นเลยนะฮะทุกคนเดี๋ยวรอ มีลูกมะม่วงนะฮะเดี๋ยว มาให้ทุกคนรับดูรับชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะรอปีหน้านะฮะทุกคน ช่วงนี้ก็ไม่มีมะม่วงแล้วนะฮะ นี่ นะครับวันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ นี่ 2-3 วันที่แล้วเราก็ตัด สวนนี้นะฮะทุกคน สวนลำไยนะฮะนี่ พาทุกคนมาดูสวนลำไย นี่ สวนลำไยนะฮะสวยงามมากเลยนะฮะทุกคนนี่ ดู นี่นะครับ ส่วนนี้ก็เราก็ช่วยกันตัด4เครื่องนะฮะ 3-4 เครื่องนะฮะ วางครึ่งนะฮะ ส่วนนี้ก็มันจะมีประมาณ6 ไร่ 7 ไร่เนี่ยนะฮะทุกคนนี่ ตั้งแต่โน้นนะฮะ มาจนถึงตรงนี้กว้างมากเลยนะฮะทุกคน หลายต้นเลยทีเดียวนะฮะนี่ลำไยนะฮะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่อยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ที่ไหนนะฮะที่ไม่เคยเห็นลำไยนะครับก็ลำไยก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่นะฮะลูกใหญ่มากเลยทีเดียวนะฮะทุกคน ใหญ่นะฮะแต่ สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะทุกคน ลองชิมดูนะฮะ ผมหวังมากเลยนะครับทุกคน หวังมาก นี่นะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ นี่สวนนี้ก็เป็นสวนพ่อตาผมนะฮะทุกคน สวนนี้ก็เป็นพ่อตาของผมนะฮะ นี่นะครับลูกลำไยนะฮะ ใครที่ไม่เคยเห็นลำไยนะฮะ ต้องมาที่เชียงใหม่ลำพูนลำปาง นะฮะแม่ฮ่องสอนนะฮะทุกคน มาทำภาคเหนือนะฮะ นี่ก็ ผมตากคนเดียวนะฮะส่วนพ่อตาเนี่ยผมก็ตากหลายวันแล้วนะฮะตากหญ้าไปหลายวันแล้ว นี่ก็เนี่ยเพิ่งตัดใหม่นะฮะทุกคน นี่ก็ผมมารับจ้างเป็นรายวันนะฮะวันละ350 บาท นะฮะทุกคน ก็ยังดีที่ว่ายังมี งานทำอยู่นะฮะถ้าอยู่กรุงเทพก็ ไม่มีงานทำเลยนะฮะทุกคน สวัสดีครับทุกคนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็น ช่วงโควิดระบาดนะครับทุกคน ไปทำงานต่างจังหวัดก็ไม่ได้นะครับทุกคน คือ ตอนนี้ก็ผมก็รับจ้างเป็นรายวันนะครับทุกคน ผมรับจ้างเป็นรายวันตัดหญ้านะครับ ตัดสวน นะครับ ตัดสวน มะม่วง นะครับ ตัดหญ้าสวนมะม่วง สวนลำไยนะครับ ผมรับงานทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำงาน เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวนะครับ ตอนนี้ก็เป็น พ่อลูกอ่อนนะครับ ทุกคน ผมมีลูกคนหนึ่งนะครับ เป็นคนแรกนะครับ มีลูกแล้วนะฮะ อายุ2 เดือน นิดๆนะฮะตอนนี้ก็ได้2 เดือนแล้วนะครับ ผมก็ที่จะเลี้ยงดูครอบครัว เลี้ยงดู ลูก เลี้ยงดูเมียนะครับ ผมก็ต้องทำงาน รับจ้างเป็นวันๆนะครับทุกคน ผมก็ทำได้ทุกอย่างนะครับ แต่ละวันนี่มี คนเยอะแยะมากมายนะครับ ที่มาชวนผมไปทำงานนะครับ แต่ละวันนะฮะผมก็มีงาน ไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่าผมโชคดีมาก หรือว่าดวงดี ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมอยู่ตอนนี้ถ้าผมอยู่กรุงเทพนะครับ ผมตกงานไม่มีงานทำนะครับ ช่วงนี้ก็เขาปิดงานหมดเลยนะครับ ที่กรุงเทพนะครับ ผมก็ดีใจมากนะครับ ที่ผมได้กลับมาอยู่กับลูกอยู่กับเมียนะครับ แล้วก็ มีงานเรื่อยๆนะครับ แต่ค่าแรงไม่เท่ากับที่กรุงเทพนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เสียดายนะครับ ได้อยู่ใกล้กับลูก อยู่ใกล้กับเมีย ผมก็ดีใจแล้วนะครับ วันละ300กว่าบาทนะครับทุกคน ผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็มีงานอยู่นะฮะต่างจังหวัดนะฮะมีใกล้ๆกันนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ผมมีงานอยู่ที่ลำพูนนะฮะงานที่ลำพูน วันหนึ่งก็ได้หลายหลายตังค์นะฮะแต่ผมก็ไปไม่ได้ เพราะว่า ลูกยังน้อยอยู่ ผมก็ต้องอยู่กับลูกอยู่กับเมียนะครับ ผมก็ทำงานใกล้ๆหมู่บ้านนะครับ ใกล้ๆบ้างตัดหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ เขาจ้างเป็นรายวันนะฮะ ก็นี่ผมมาตัดหญ้าได้ 4-5 วัน6 วันแล้วนะครับ6 วันกับวันนี้นะครับ ยังไม่เสร็จเลยนะฮะ เพราะว่าพื้นที่ ที่นี่นะครับ มีทั้งสวนลำไย สวน มะม่วงนะครับ มีทั้งหมด60กว่าไร่นะฮะทุกคน ผมก็ทำบางวันก็ตักคนเดียวบางวันก็ ตักกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ผู้ใหญ่คือคนที่ เจ้าของพื้นที่นะครับ ก็มาช่วยบ้างนะครับ ก็มันก็ได้วันละนิดวันละหน่อยนะครับ ก็40กว่าไร่นะครับ ทุกคน ไม่ใช่น้อยนะครับ ถ้าพื้นที่10ไร่นี่คือผมทำคนเดียวได้อยู่นะฮะ ถ้าพื้นที่เรียกก็ ไม่ยากนะครับสำหรับผมนะครับ ผมก็ดีใจมากนะครับ ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ที่ผมทำ ผมก็ไม่มีงานประจำหรอกครับ ไปเรื่อยๆ นะฮะ ขอให้ทุกคนก็สู้ๆ แล้วกันนะครับ คนที่ไม่มีงานทำนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะฮะ ที่อยู่กรุงเทพนะฮะ ที่ทำงานด้วยกันนะครับ ที่ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำงานนะฮะ ขอให้สู้ๆ นะฮะ สักวันหนึ่งก็เป็นวันของเรานะฮะ สู้ๆ นะฮะ อดทนนะฮะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะฮะ ขอกราบสวัสดีทุกคนนะฮะ ที่รับชมรับฟังนะฮะ ขอบคุณครับ